สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วกลับจากทำงาน มาพบต้นไม้ที่มีลายใบสวยงามก็เลยเอามาฝากค่ะ สำหรับต้นนี้ชื่อว่า ก้ามปูหลุด ใบด่างชมพูนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กค่ะ ลักษณะใบเรียวยาวปลายแหลม มีสีเขียวผสมสีขาวบริเวณท้องใบจะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นทั้งไม้ประดับ แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยค่ะสำหรับก้ามปูหลุด ค่อนข้างหายากนะคะสำหรับสีชมพู จะมีลักษณะใบเป็นชั้นๆ ลำต้นจะเป็นข้อเป็นปล้อง สามารถปลูกเป็นพืชคลุมดินได้ด้วยค่ะ สำหรับสรรพคุณนะคะใช้ในการพวกรักษาไข้ไอ พวกหวัดต่างๆได้ ใช้ในการขับปัสสาวะได้ด้วยค่ะสำหรับต้นใหญ่นี้เขาจะมีสีเขียวมากกว่านะคะ แต่บริเวณท้องใบจะเป็นสีชมพูเหมือนกันทั้งหมดเลยปลูกในสวนเล็กๆจะชอบแดดแดดแดดจัดหน่อยนะคะสำหรับต้นนี้เป็นเตยด่างค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง แม่อิ๋วถ่ายมาให้ดูเพราะว่าเขาก็จะมีลวดลายใบที่สวยงามอีกแบบหนึ่งเหมือนกันปลูกในกระถางประดับเคียงคู่กับก้ามปูหลุดด่าง ชมพู ปลูกในสวนเล็กๆค่ะสำหรับคลิปนี้แม่แม่อิ๋วก็เอาไม้ประดับที่มีใบสวยงามมาฝากนะคะ ก้ามปูด่างใบสีชมพู และพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ